สวัสดีสวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเพื่อนสุขุทุกคนเนาะ มื้อนี้บ่าวเอเอารถมาส่ง อ่า อ้ายพี่น้องเอ้ยเพิ่นซื้อนำบ่าวเอเนาะ อ่าเออหกด้าน จักสิตกเป็นเงินไทยก็จักเท่าไหร่แหละเนาะมีหลายคนก็ว่าบ่พอขายเพิ่นว่า สี่พัน ก็ยังมีคนซื้อเพิ่นว่าในคอมเมนต์เพิ่นว่า สี่พัน ห้าพัน บ่พอซื้อ แล้วก็แล้วแต่คนมักพี่น้อง ตอนแรกมื้อนี้เนาะ ก็เลยเอารถมาส่งเพิ่น ก่อสร้างหัวเถิกหลังจากที่โทรศัพท์ไปตกน้ำแล้วพี่น้องเอ้ยก็ได้จำเป็นขายรถนอนคิดหลายมื้อเติบเลยเนาะแต่แล้วทุกคนมักพี่น้อง เฮาก็บ่จัก บ่มีทางออกแล้วเนาะก็ได้ตัดสินใจขายรถ ต่อช่องหาหัวถือของบ่าวเอเนาะพี่น้อง จากการเก็บเล็กเก็บน้อยเนี่ยพี่น้องเอ้ยเงินจาก YouTube เนาะบ่าวเออ่า มาซื้อเอาประมาณอยู่ตอนนั้นแปดล้านป้ายเก้าล้านพุ่นพี่น้องมาขายหกล้านเนาะบ่มีทางออกเลยเด้ ส่งรถจะได้จับเป็นมือสุดท้าย โอ้เสียดายเลยพี่น้องเลย เพื่อสิหาได้คันหนึ่ง ยังดีหมดอยู่นี่ หกด้านกี่พี่น้อง บริจาคกี่ต้มมันเลย
หนักเนาะมันพ่อมันใส่ นี่บอลจะตั้งมันอยาก
แบบนี้ อะไรเนาะ อ่ะ ไปอยู่ลำเพิ่นคำพูดคำพูด แต่เพิ่นว่าสิเอาไปปั้นไม้พี่น้องเอาไปแต่งไม้เนาะ เออเออ เอาส่งรถเรียบร้อยพี่น้องเลยเดี๋ยวจะไปใส่เบ็ดกบเนาะบอกเบาซุกเบานั่นกิมาทีมงานต่างๆมาใส่เบ็ดกบอยู่หน้าบอดอนพี่น้องเดี๋ยวว่าเอสิไปคือกันเนาะ ปลาพี่น้อง ถือกบ รอบสุดท้าย กบเนาะ เป็นไงเป็นไง เดี๋ยว เอาใส่ถุงก่อน เหงื่อเบิดเดี๋ยวเหงื่อก็ จิเพาะอยู่เด้ เม็ดยังตึงเป็นเครื่อง พยายามมาได้ หลายตัวเติบแล้วเนาะสี่ห้าตัวแล้วพี่น้อง กับก็มีตัวใหญ่ดอกมีตัวน้อยๆยอมเอา เดี๋ยว พอได้ช้อนนี่พี่น้องเลย นี่ มีกระปูมีกบ หลายเติบ นี่เศร้าพอละ ยามอีกวันหนึ่งเนาะคือว่าโอ้ยพอละ ขี่เขาเนาะเนาะนี่ก็ไหวโมกละ โอ้ ไปพี่น้องเดี๋ยวบ่เอเขาโตเขานอนเนาะ พยายามบางยานี่ไปกบหน่อยตัวหนึ่งแล้วก็เขียดสามสี่ตัว ฝนมันตก มันกำลังมาวันกำลังมาไปพอกันมื้ออื่นเช้าพี่น้อง ที่เขานอนละ ไปพี่น้องเดี๋ยวสิเขานอนเนาะพอบ่เอติดมากลางพี่น้องเลย ปออยู่ทั้งขางนี่ อืม พวกท่านอยู่ท่านนอนอยู่ นอนก่อน โอ้เต็นท์เขาขักเว้ย อี พอกันมื้อเช้า เออ ตัดภาพมาตอนเช้าพี่น้องเอ้ย โอ้เย็นเป็นเย็นเนาะน้ำหมอกก็เริ่มลงแล้วพี่น้องคือพ้นสิบดนี่แหละเบิ่งคือนี่คืออยู่ น้ำหมอกเย็นลงหนาวหนาว ไปเดี๋ยวเราไปกู้เบ็ดพี่น้อง เออ อ๋อ หนาวอะไรวะ หนาว เออหนาวแห้งดีวะ แนมาลุ้นกันพี่น้องว่ามันสิไหลจากโตเนาะสิถืออยู่บ่ โอ้นอนจนบ่ายโมงสองโมงพี่น้องเลย เฮ้หนาว อืม มันนะพี่น้อง ตัวเล็กแหงมากเนาะเขียด โอ้ เขียดน้อยเขียดน้อยพี่น้อง มึงเป็นถืออยู่วะ มึงก็จะถือโอ้บ่ถือ อืม ต่อไปพี่น้องเลยก็ได้เขียดตัวหนึ่ง เดี๋ยวมาหาลังหาลังหกลังเลยเนาะ ถืออยู่วะ โอ้เข้ามามาทางเลย เนี่ย มิดจีดี ลังนี่ถืออยู่บ่ ลังนี่ก็มิดจีดีพี่น้องเลยที่ไหน บ่ถือเคย เบิดแล้วบ่ โอ้ย แต่เขาซิบตังไงพี่น้องกูมานี่ฮักก็ได้เขียดหมูหน่อยตัวหนึ่ง โอ้ มีบ่าวเอบ่ได้ใส่อยู่หั่น โอ้สายเวจนจังพี่น้องเอ้ย ถือว่าจักนี่ ร้อน อยู่ในกูนี่ล่ะ โอ้นี่ก็บ่ถือก อึ๊บขี้เรือนยังคือเก่าอยู่ โอ้ ว่าเอกกับมันคือกันพี่น้อง เฮ้ย ลุกลุก สู้ยัย
โอ้ยตัวทอขี้ดังนี่
โอ้มันอยู่มันอยู่ ตัวที่สองพี่น้องตัวที่สอง นี่ กบหน่อยเนาะ โอ้ เนี่ยตัวนี้ถืออยู่บ่ ว่าใส่ขางกัน โอ้นี่บ่ถือเคย หมดถือพี่น้องเลย คือจังบ่เอใส่อยู่นี่ ผู้พวกบ่ซุกถือเอาถือเอาอยู่ผู้ ก็คือบ่มี ปลาเขาได้มันก็ถือตัว ใช่เลยคืออย่างยูเจนี่ก็มี มีคนทางนี้เจ ลงหดหมองไซเวทแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ก็บ่ถึก บ่ถึกได้ตัวได้รังเลยนี่พี่น้องเอ้ย เนี่ย มิดจีอยู่ เออ ทางนี้มันเอาเข้ามา